สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับเจอในช่วงเวลา6 โมงหน่อยๆแล้วเพื่อนครับเพิ่งเคลียร์ งานสำหรับ เอกสารปล่อยรถไปก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ไว้ใจครับเดือนนี้ก็ ปิดยอดไป12คันก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เพื่อนๆที่ไว้ใจเนาะมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะครับก็มาวันนี้มาเริ่ม ปลายเดือนวันสุดท้ายแต่ว่าเป็นเริ่มต้นของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะนี่คือเจ้าตัว Mitsubishi Athlete ครับผมเป็นรุ่นแต่งพิเศษ 4x4 ของ Mitsubishi Thailand เช่าไปครับเพื่อนๆมีอยู่2คันนะราคาตัวนี้ผมยังไม่ได้ราคาจากส่วนกลางนะผมคิดว่าน่าจะอยู่ 870,000 880,000 ประมาณนั้นนะครับผมมีอยู่แค่2คันพร้อมชุดแต่ง นะครับคันนี้ไม่ได้แต่งเหมือนชุดก่อนหน้านี้นะเพื่อนนะก็คือเป็นชุด standard เลยนะครับก็คือชุดแต่งโรงงานแท้แบบนี้เลยนะครับ ยกตามสเปคโรงงานเลยนะครับนี่ 4x4 เครื่องไมเวทครับมีอยู่แค่2คันนั้นเพื่อน ภายใน นิดนึง Athlete นี่คือเป็นตัวแต่งนะแล้วก็ภายในเขาจะแต่งเป็นเบาะ two-tone ดำน้ำตาลอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหม เนี่ย ส่วนฟังก์ชันก็เหมือนกันกับ นะครับตัว 4 wheel ที่เคยขายไปและรีวิวไปนั้นเพื่อนนะ อันนี้คือ Athlete นะใครที่เล่นอยู่ก็ น่าจะทราบว่ามันมีของแต่งประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็ วันนี้อยากมาอัปเดตตัวนี้ครับ เจ้าตัว ขายดีในยอดเดือนที่แล้วยอดนี้ก็คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัว E ปี 2018 ครับเพื่อนๆครับมา จะบอกว่านู่นเลยเห็นไหม เซอร์ไพรส์มากครับอยู่ดีๆนะครับทาง น่าจะเป็นหน่วยงานของธกสนะหมดปลดระวางครับวิ่งมาเป็นขบวนเลยก็เลยรีบมา ติดตามมา ดูให้เพื่อนๆก่อนอย่างนี้คันนี้ 180,000นั่นเพื่อนนะ ใครที่ดูอยู่นะเพื่อนผมจะไล่ไปทีละคันแล้วกันเผื่อชอบคันไหนนะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีคันที่เลขไมล์ ต่ำกว่าแสนแน่นอนถ้ามาแบบนี้นะ คันที่2นะ ไล่เลขไมล์กันก่อนอันนี้100,000 กับ 192 กิโลเมตร ถ้าไมล์แสนประมาณแสนหน่อยๆนี้ก็ ราคาเดือนนี้ขึ้นแล้วนะครับก็จะเป็นราคา 500,000 นะครับ 59,000 นะ โอเคคันต่อไปครับคันนี้ทะเบียน1901นั่นเพื่อนนะ อันนี้ไม่มีแครี่บอยนะครับ ไม่มีแครี่บอยนะ เรามาดูกันว่าเลขใหม่ มองเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ 223,000 ครับคันนี้ก็ 49ครับถ้าเลขไมล์ 200,000 ขึ้นอย่างนี้นะ คันต่อมา2110นั่นเพื่อน2110สวยกริบเลย ก็มาดูเลขไมล์คันนี้ 140,000 นะ 149,000 149,887 กิโล สวยทุกคันเลยเพื่อน คนไหนที่ตามหาเจ้า4ประตูออโต้ Prerunner ตัวยกสูงนะ2194ครับเพื่อน มาดูกันว่าเลขไมล์เท่าไหร่2194คันนี้ไมล์ 130,000 นะ138 138ก็ราคาตามที่แจ้งเลยนะครับ คันต่อมาจะเป็น2165ล็อตนี้ผมบอกเลยว่าเก็บงานน้อยมากนะครับเป็นเนี่ยฮะของกกส.มาดูเลขไมล์คันนี้ 110,000 110,000คันนี้นะ อันนี้คือบอกให้เพื่อนๆ ได้ยินเสียงเอาละกันเพราะว่า มันตอนเย็นๆกล้องมันจะมองไม่เห็นตัวหน้าปัดนั้นเพื่อนนะอ่ะต่อไปคัน2004ครับ2004เลขไมล์ คันนี้เลขไมล์112,000ครับโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อน สวยๆทั้งนั้นเลยจริงๆโอ้อะ คันต่อมาจะเป็นทะเบียน2070นะเพื่อน2070อันนี้ก็ไม่มีแครี่บอยนะใครที่ไม่ชอบแครี่บอยก็ มาเอาได้คันนี้ 135,000ครับ135,000สวยกริบ เนี่ยเท่าที่ เพื่อนๆดูผ่านกล้องผมเนี่ยสวยมาก อันนี้เป็นตัวเตี้ยอันนี้เราไม่ดูอ่ะดูก่อนแล้วกันอันนี้เป็นตัวเตี้ยนะตัวเตี้ย108,000ตัวเตี้ย มาคันสุดท้ายครับทะเบียน1894เพื่อน1894ไม่มีแครี่บอยนะ มาดูเลขไมล์กัน เอาละครับเจอนางฟ้าแล้วเลขไมล์ 49,410 กิโลเพื่อนๆ 49,000เอาแล้วสิ ใครที่เห็นในวิดีโอชุดนี้นะครับเพื่อนๆทะเบียนนี้นะเดี๋ยวผมดูเอกสารก่อน เนี่ยปี18นะครับ เครื่อง 2.4 150 ม้าลำดับที่1นะครับทะเบียน จำไว้เลยนะ7กย1894เพื่อนๆไมล์ 49,000 ไมล์ 49,000เอากุญแจอยู่ในรถผม สตาร์ทรถให้ดู โอ้ยเครื่องนิ่งมากกันเพื่อน เครื่องนิ่งมาก ดูชัดเลยอ่ะ ดูชัดเลยเพื่อน 40,000เอาทิปไปไหนทริป A เห็นไหมข้างล่างครับ 49,410 กิโล คันนี้ถ้าไมล์นี้นะครับ ราคาจะอยู่ 579,000 บาท มาดูรอบคัน ดูรอบคัน Prerunner Prerunner นะครับเพื่อน ตัว E อุ้ยสวยเพื่อน สวยกริบเลยครับ 49,000ผมไม่ได้เปิดตัวนี้ไม่เป็นไร เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว คันนี้นะ เนี่ย แทบไม่ต้องเก็บงานเลยเพื่อน เลขไมล์ 49,000 มา ใครสนใจทักมาด่วนเลย 0830105050สำหรับคันนี้ สวยจริงครับ แล้วเลขไมล์เท่านี้ โทรมาเลยครับเพื่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ